โอเคย่อมได้ย่อมได้
Oh my god ได้แล้ว
EC ขอ EC สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Pinin ในช่อง Pinin Prada กันอีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe พีด้วยเนาะวันนี้นะคะเป็นวันลงทะเบียนเทอม3ซึ่งเป็นเทอมสุดท้ายในปี1ของเราแล้วเว้ยแล้วเราก็ยังไม่เคยได้ลงก่อนชาวบ้านเขาเลย ยังไงก็แล้วแต่อย่างที่บอกเราจะอัดทุกครั้งนะคะ ที่เรามีลงทะเบียนเนาะซึ่งครั้งนี้จะ เพิ่มความพิเศษก็คือพีจะพยายามอัดหน้าจอมาให้ทุกคนดูว่าลงทะเบียนเป็นยังไงกัน ก็วันนี้ก็เราจะลงตอน 10 โมง ซึ่งตอนนี้อีก 20 นาทีนะคะ แล้วตอนนี้คือ Line เอย IG เอยเด้งหมด เพราะว่าแบบ วิชาเหลือน้อยมาก ขนาดแบบพีขอลงคอทั้งที่จริงๆ ควรจะเรียน EC 2 ก่อนอะคอยังจะเต็มเลยอะแบบทุกอย่างเต็มไปหมดเลยเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้จะได้ไหม แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิววิชาเทอมที่เราเรียนเทอมที่แล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ตอนนี้อีก 20 นาทีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมตัวในการลงทะเบียนกันเลย ทักทายกล้องสิ
Socialcam สวัสดี Socialcam ไหวไหม หมายถึงพวกเราไหว
เครียด เครียด ผมมันเครียด ชีวิตมันเครียด
สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็เราอยากจะบอกไว้ว่า คลิปนี้นะคะ เป็นสารถึงน้องๆทุกคนที่อยากได้เข้า MUIC นะคะ จงรับรู้ไว้นะคะว่าสกายวอลเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ คนต่อไปนะคะ เป็นเพื่อนจากไบโอ คิวคอเยอะมากค่ะ แต่ไม่รับนะคะตอนนี้ เป็นคนบอกจะคอนะคะ แต่ไม่รับ โอ้ยใจเย็นก่อนนะตัวเอง โอ้ย1 นาที ไม่ห้าม refresh ห้าม refresh ห้าม refresh
ต้องกดแบบ refresh ป่ะ โอเคนี่คือเข้าไปแล้ว นี่คืออยู่หน้า refresh
ไม่ลง EC ก่อนเหรอ
EC ตีน
โอเค ย่อมได้ ย่อมได้ โอ้ย
แบบนี้ติดวิหกวิโอ้ย
โอ้กรี๊ดพอแล้ว อย่าลม
ก็เอ้ยอย่าเด้งดิ I agree start เร็ว start yes start start
กดเข้าไปเลยกดเข้าไปอ่ะ
ทำไมหาไม่เจอ
กดตรงที่อยากกดอ่ะ
กด add course เหรอ
add course ใช่สิ เอ็งไม่เคยลงหรือไงวะ add สิ EC ขอ EC ได้ EC แล้ว
ทำไมมันไม่ add อ่ะ
นั่นน่ะดิ
กดไปเป็น10รอบแล้วมันไม่ add อ่ะ Oh my god ได้แล้ว ได้มาสอนวิชากับฟิสิกส์คิวแรกเลย
เอาวะ
เก่งจริงๆทำไมมันเก่งขนาดนี้ คิวแรก
อ้าวได้จีนแล้วนี่หว่า เหลือเยอะเนี่ย add ไม่ได้สักทีเนี่ยคุณพี่ จะต่อยคอมแล้วค่ะคุณพี่ โอเคไม่เป็นไรเรียน3ตัวก็ได้
จริงเหรอ
ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราลงตัวคอไปใช่ไหม แล้วเราส่งฟอร์ม overcap ไปแล้วตอนเนี้ยที่ส่งไปอะเขาตอบกลับมาว่าเดี๋ยวถามอาจารย์ผู้สอนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย add เราเข้าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรารอดูนะว่าจะได้ไหม ที่จะลงพยายามลงคือ contemporary คือตอนแรกจริงๆเราก็ลงไม่ได้หรอกเพราะว่าเรายังไม่ได้ EC2 ใช่ปะแต่ Gen 1อะเก็บไปหมดแล้วอะด้วยความที่เรียน ERS ไงมันก็เลยแบบเรียนช้ากว่าชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะ เป็นการลงทะเบียนที่ยากที่สุดเท่าที่พีเรียนมาเลย add ยากมาก เป็นเทอมแรกที่ โอเค เทอม1เทอม2เราก็บ่นใช่ปะเราไม่ได้วิชา เทอมนี้คือไม่ได้ที่มันแปลว่าแบบไม่ได้จริงๆอะ อันนี้คือตาราง อันนี้ก็คือเป็นจีน อังกฤษเยอะนะคะ เยอะมี sec เดียวค่ะทุกคน ก็เลยได้เรียนเย็นเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยเรารอ contemporary ก็คือมันคือตอน 10 โมง ซึ่งคนต่อคิวอยู่ 3 แต่ว่าเราอะส่งฟอร์ม overcap ไปแล้ว อันนี้ก็จะประมาณนี้ คือตั้งใจจะลง 4 ตัว ซึ่งตอนนี้มันมีแค่ 3 มันจะน้อยไปแล้วดูวันจันทร์สิ อ๋อไม่มีอะไรเลย ตื่นเที่ยงได้เลยอะเห็นปะ ส่วนอันนี้ก็ชิลเรียกเลิกเที่ยงนะจ๊ะ งงไปหมดเลย ไม่มีความ balance อะไรกันในตารางนี้ทั้งนั้นพี่ว่าระหว่างรอ overcap ว่าจะได้ไม่ได้เรามารีวิววิชากันดีกว่า พี่จะรีวิววิชาแรกเลยก็คือ EC 1 EC 1พี่เรียนกับแกรี่นะคะทุกคน ก็แกรี่ก็เป็นคนชิลๆนะ พี่ว่ามันชิลแล้วก็แบบเขาสอนโอเคนะอะไรเงี้ย มันก็โอเคนะ มันก็ชิลอะทุกคน เขาก็แบบเป็นคนชิลแบบ จะเรียนที่ไหนก็ได้นะอะไรเงี้ย งานก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็พอทำได้อยู่ แล้วก็ midterm final ก็ descriptive essay ก็ไม่ได้ยากอะไรอะไรต่อมานะคะต่อมา year 2 year 2เรียนเป็น โอ้โห เน้น grammar เลยทุกคนแบบต่างกับ year 1สิ้นเชิงเลย คือ year 2จะเน้น grammar เน้นแบบ year 1เราจะแบบค่อนข้างเรียน accusative มาใช่ป่ะ แต่ year 2มันจะมี dative เข้ามาด้วย แล้วมันก็จะมีการผัน verb การบอกทาง ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะ grammar จะ หนักมากๆเลย year 2นะคะ อะไรอย่างงี้ ต่อมา จีนหนึ่งจีนหนึ่งเนี่ยเขาเรียนตั้งแต่เล่มเขียวเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจีนหนึ่งคือเรียนเล่มนี้บท1ถึงบท10ค่ะทุกคน ซึ่งการสอนอะพี่เรียนกับอาจารย์ประทีปนะคะ ก็ เขาถ้าสมมติเรียนในห้องอะสนุกมาก ใช่ พี่รู้สึกว่าพี่เรียนในห้องแล้วมันสนุกก็แต่ว่าโดนถามบ่อยหน่อยเพื่อแบบจะได้ทวนด้วยแหละ จะได้รู้ว่าเราเข้าใจไหม แต่ถ้าเป็นออนไลน์พี่รู้สึกว่าเขาดู strict กว่าตัวจริงอะเพราะว่าตอนที่เจอที่ห้องอะเขาเป็นแบบเขาตลกอะมากกว่า ตอนออนไลน์พี่อาจจะชอบอยากเรียนกับเขาแบบในห้องมากกว่า แต่ว่าเลือกทำอะไรไม่ได้นี่ค่ะ การระบาดระลอก วิชาต่อไปที่พี่เรียนจะเป็น leadership อ่ะ leadership เนี้ยพี่ก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้าง ก็แบบไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นอะ ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นจริงๆ แต่ว่าคลาสเนี้ยเขาจะไม่มีสอบ midterm ซึ่งเขาจะมีสอบ final ก็จะเป็นสอบ 100 ข้อนะคะ แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์เลย ซึ่งพี่ว่ามันก็โปรเจกต์ก็จะเป็นสองโปรเจกต์ใหญ่พี่เคยพูดไปในคลิป ก่อนหน้านี้ น่าจะอันนี้ ก็จะประมาณเนี้ยทุกคนมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะวิชาสุดท้ายนะคะเป็นวิชา2เครดิต diversity นะคะที่จริง diversity เป็นวิชาที่ชิลนะ และก็ง่ายนะ จนมาเจอ assignment หนึ่งที่ต้องอัดวิดีโอก็รู้สึกว่าแบบงานเกินเครดิตมากเลยเว้ย คือแบบ เฮ้ย เดี๋ยวคือไอ้คลาสนั้นอะมันใกล้ตอน final แล้ว final เดี๋ยวต้องมีเขียน essay อีกอะซึ่งมันแบบมันเกิน 2 หน่วยกิตไปเยอะมากเลยอะไรเงี้ยพี่รู้สึกอย่างนี้ แต่ว่าใครที่หา Gen Ed Elective อะไรเงี้ย ก็ diversity ก็ได้เลยแหละ ก็ลงได้ มันก็เป็นการสอนเกี่ยวกับแบบวัฒนธรรมของแต่ละประเทศอะไรเงี้ย เขาจะให้เลคเชอร์ที่สอนภาษาต่างประเทศอะมาสลับทีละคลาสทีละคลาสแล้วก็จะเรียนรู้ในประเทศนั้นทีละประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เกี่ยวกับ diversity นะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่เราได้ call หรือไม่ได้ call เดี๋ยวจะมาอัปเดต แล้วก็ ตอนที่เราส่ง advisor เลยนะคะ ตอนนี้พี่จะต้องขอตัวไปใช้ชีวิตก่อน นั่งรอแบบนี้มัน ทรมาน โอเค อัปเดตนะคะทุกคน ตอนนี้บ่ายโมง47แล้วก็คือเราขอ overcap ไม่ได้ เพราะว่า เขาให้แค่5คนมันเต็มแล้วอะไรเงี้ยแล้วน่าจะแบบขอ overcap ช้าไปหรืออะไรก็ตาม ตอนนี้ก็คือมีอังกฤษมีเยอรมีจีนที่ให้ดูตั้งแต่แรก แล้วพี่จะส่งเข้า advisor ก่อนละกัน แล้ว add drop ค่อยว่ากัน แล้วถ้าสมมติ add drop ได้แล้วพี่จะ อัปเดตอีกทีในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งละกัน ถือว่าเทอมนี้เป็นเทอมที่แพ้แบบโหโคตรแพ้เลยอะ Sky War ครั้งเนี้ย สัญยัง สันสิ ฮัลโหล อ่ะ โอเค มีแค่นี้ นะคะทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็เทอม3กำลังจะเริ่มแล้วลืมบอกเลยนะคะว่าเรียนออนไลน์อีกแล้ว แล้วก็พี่คิดว่าเทอมต่อไปเนี่ย พี่จะแยกการรีวิววิชากับลงทะเบียนไว้ เพราะว่าพอถึงเวลาใกล้ๆลงวิชาจะมีแบบน้องๆหลายๆคน ไม่ใช่น้องรุ่นเดียวกันนะคะ ที่เข้าเทอม3อ่ะ มาทักมาว่าเออวิชานี้รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยอาจารย์คนนี้ดีไหม EC รีวิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอาจจะทำแยกดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้ามาลงด้วยกันวันเนี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ใช่ปะ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ งั้นก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย